สวัสดีครับนี่นะครับมารอลุ้นนะครับตัวนี้ว่าจะเก่งเหมือนพ่อไหมครับ พ่อตีแข้งหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ แผลหูตาล้วนๆพ่อนะแต่เพื่อนมันส่งคลิปมามัน ซ้อมกับไก่เชิงนะ โยนแต่กับแข้งหน้าอย่างเดียวเลยครับ หงอนเบมาข้างซ้ายครับแต่ไม่ปิดตานะ เวลาซ้อมผมว่าจะลองพัดพันพัตเตอร์ตรงหงอนตั้งดูว่ามันจะตียังไงนะ รอให้ขนปีกเหลือข้างละหนึ่งเส้นนะครับ ไก่ราว แปดเก้าเดือน น่าจะถึงแหละ ดูแล้ว แต่ยังไม่เคยเตะเพราะจะเตะ รอดู สัปดาห์หน้าครับ ผมเห็นมันจะสู้กับ เจ้าองค์ดำนะตัวนี้ แต่เจ้าองค์ดำมันหนักสามโลมั้ง สองเก้าสามโลแล้วเจ้าองค์ดำ พันนวม แล้วก็ปล่อยปากเตะดูนะกับเจ้าองค์ดำ รอดูนั่นแหละสิ้นเดือนนั่นนะครับ ว่ามันจะออกแข้งแบบพ่อมันไหม แข้งหน้าโยนอย่างเดียวพ่อมัน พ่อมันเป็นไก่ลอยสองหกนะครับ แต่ลูกออกมาก็ใหญ่เหมือนพ่อเลย สวยเลย ดูเบอร์แข้ง แข้งกลมบล็อกเลย ผมเอามาก็ยังไม่เตะครับปรับให้มันเข้ากับอากาศก่อน เพราะว่าไก่เดินทางมาถึง ไม่กี่วัน จากลาดลีมันก็ไม่ไกลอ่ะมาถึงตั้งแต่วันพุธ เช้าวันพุธมาถึงนี่ก็เย็นวันพุธเลยเพราะว่ามันใกล้ๆเอง ถ้ามันตีดีเหมือนพ่อก็นะครับเลี้ยงให้ดีๆ หาเที่ยวแถวบางบอนสักครั้งหนึ่ง ก็ยังไม่เคยเห็นนะ ใหม่ๆอาจจะดูไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าต้องรอดู หลังซ้อมไป ครั้งที่สองครั้งที่สามนี่รู้เรื่องเลยไก่ทุกตัว ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เจ้าถั่วดำเนี่ยมาแรกๆนี่ ผมเห็นแววก็ไม่เท่าไหร่นะพอมาเตะครั้งที่สองครั้งที่สามโอ้แข้งดีจัดเลย ขยันออกกำลังกายหน่อย หายาดีๆให้กิน ตอนนี้ก็รอปากอยู่นะครับ ปากน่าจะเป็นอมพนำ ก้อยก็เดี๋ยวผมไปขุดออกนะ ไปเอาออกเพราะว่ามันสะกิดนิดหน่อยมันก็กระตุกขา ต้องไปเอาออกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไก่มันไม่เปรียวนะอยู่กับผม นี่เชื่อง รอเตะก่อนแล้วค่อยตั้งชื่อนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ